ค่ะ สวัสดีน้องรพีพลนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องรพีพลนะคะ ตอนนี้น้องรพีพลเป็นทนายความใช่ไหมคะเป็นทนายความน่าจะเป็นมือหนึ่งของแถวนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ โอ้
<laughs> น้องรพีพลนะคะมีอาการเจ็บ
เข่า
เข่าเนาะเพราะว่า
เข่าด้านใน
ไปทำอะไรมาคะ
เตะบอลครับ
เตะบอลแล้วยังไงคะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรยังไง
คือผมเอาขาไปปั๊มปั๊มกับ รุ่นน้องแล้วมันก็ทำให้ขาเหมือนกับจี๊ดขึ้นมาจากตรงข้อเท้าจี๊ดมาถึงเข่าเนี่ยครับตรงเข่าด้านในอะครับ
อืม อืมอืม ค่ะเจ็บมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะในช่วงของเดือนหนึ่งเนี่ยน้องรพีพลไปทำการรักษาบำบัดที่ไหนมาบ้างเยอะขนาดไหน
ใช่ ว่ามีครับทั้งไอ้ทั้งนวด ทั้งแล้วก็ไปทำกายภาพ
ค่ะ อืมกายภาพกี่ครั้งนะคะ
กายภาพ ประมาณ5 ถึง 6 ครั้งครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
หลังจากไปกายภาพ
ตอนที่ กายภาพเขาจะมีทำอัลตราซาวด์ใช่ไหมครับแล้วก็มี
อืมใช่ค่ะ
shock wave ใช่ไหมเขาเรียก shock wave ใช่ไหม
ค่ะใช่ shock wave
อ่าแล้วเขาว่า เขาเรียกว่าประจุไฟฟ้า
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาก็เหมือนเดิมแต่หมอก็บอกว่าให้พยายามมาบ่อย
แล้วหลังจากนั้น อืม กายภาพไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ๆใช่ครับเรื่อยๆผมก็บอกแล้วก็เวลาจะเตะบอลก็ให้เขาเรียกว่าอะไรใช้เทป
อ่าพันล็อกไว้อะไรอย่างนี้
แปะครับ เทป ที่เป็นตัวเทปอะไรไว้เงี้ยก็ทำมันเรื่อยๆเลยแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นนี่ครับเพราะว่าผมก็สอบหาว่าทำไงให้มันหายเจ็บดีเพราะผมยังไม่หายดีแล้วมัน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ แล้วเห็นพวกหมอในเพจหรือว่าในไหนอีกอ๋อเพจเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ในเพจครับ ก็เห็น ใช่เพราะว่าไอเห็นบอกว่ามันจะอยู่ตรงที่คำว่าอะไรนะ
อืม เคลื่อนย้ายเส้นเอ็นบางคนในการศึกษาอ่า
<laughs> ใช่ครับคือยาเส้นเอ็นครับ ก็เลยแบบเฮ้ยไหนก็ลองดูแล้วกันอะไรเงี้ย
แล้วสงสัยไหมว่ามันเคลื่อนย้ายยังไงเคลื่อนย้ายเส้นเอ็นยังไง
ผมก็คิดว่าเขาคงต้องใช้อะไรสักอย่างแน่ๆใช่ใช่ครับคือยาเส้นเอ็น
สักอย่างเพื่อในการเคลื่อนย้ายมันใช่ไหมแต่จริงๆมาแล้วเจอมือหมอยุ้ยเองใช่ไหมในการเคลื่อนย้ายเส้นเอ็นใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เนี่ยพอนี้มาก็รู้สึกว่าเออมัน
อ่า
ตอนแรกครั้งแรกก็คือมันก็ดีขึ้นแล้วครับครั้งแรกที่มาทำกับคุณหมอเนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว
โอเค อันนี้คือครั้งที่สองเนาะครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับเพราะว่าครั้งนี้ผมว่าผมคิดถูกมากเลยเพราะว่าตอนแรกคิดใจว่าผมไม่ไหวแล้วแล้วก็จำได้ว่ามีนัดไว้วันที่ 10ใช่ไหมครับ 10แล้วผม่ว่าผมไม่ไหวแล้ว
ใช ต้องมาก่อนละ
มา มาก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเจ็บไงผมรู้สึกว่าอยู่ดีมันเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อ่า
มันหงุดหงิดตัวเองครับ
หงุดหงิดตัวเองเนาะ
ทำให้ทำเลยได้ไม่ได้อย่างใจก็เลยแบบ
โอเค
ตอนพักมาเมื่อคืนนี้พักมาดึกมากใช่ไหมครับประมาณ4-5
ค่ะ ใช่
ทุ่มอะ
สี่ห้าทุ่มเออ
ใช่ ว่าว่างหรือเปล่า
ก็ ใช่ตอนที่คุณหมอทำให้เมื่อกี้เนาะคือเราไล่ตั้งแต่ ตรง
คุณหมอบอกว่าเป็นตั้งแต่ตรงโคนขาเลยซึ่งผมไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำ
ใช่ โคนขาลงไป ใช่เป็นโคนขาตึงมากแล้วก็เส้นมันก็เลยเข้าไปในเข่าด้วยแล้วก็เส้นเอ็นนะคะมันเข้าไปอยู่ใต้
ใช่ครับใต้เข่า
กระดูกเข่าเลยแล้วตอนที่หมอยุ้ยจะใช้มือล้วงออกมาเป็นยังไงบ้างเจ็บขนาดไหน
ผมบอกเลยนะครับว่า <laughs> จี๊ดมากเลยครับน้ำตาแทบไหลเลยครับเพราะว่าพอผมบอกคุณหมอเมื่อกี้ว่าผมรู้สึกว่าพอกดตรงกระดูกแล้วมันเจ็บแค่นี้เขาเลยบอกคุณหมอเลยบอก
ค่ะ ค่ะ อืม
เฮ้ยหรือว่ามีอยู่ใต้เข่าอะไรเงี้ยเมื่อกี้บอกอ๋อ
อืมก็เลยล้วงให้
แล้วพอคุณหมอบอกว่าให้นอนคว่ำแล้วเมื่อกี้บอก อืมเรา
<laughs> ซีดมาก
น้ำตาไหลน้ำตาไหลมากเลยครับ
อดทนมากเก่งมากเนาะตบมือให้เนาะแต่ว่าในส่วนของการล้วงเส้นเอ็นออกมาเส้นเอ็นมันลักษณะเล็กมากเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้มือเนาะแทนที่จะใช้อุปกรณ์
เออ ที่ผมถามคุณหมอว่าเมื่อกี้คุณหมอใช้มือหรือใช้เครื่องมือ
ใช่ใช้มือนะคะใช้มือเพราะว่ามือหมอเล็กหน่อยเนาะก็จะสามารถสะกิดมันออกมาได้หลังจากนี้มันอาจจะมีอาการอักเสบบวมช้ำบ้างเนาะวันแรกก็ประคบเย็น
ใช่ครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้นประคบร้อนเนาะตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาการปวดที่เราเป็น
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นเลยครับแบบเห็นได้ชัดแค่นี้อาการเจ็บที่แบบมัน
ระบม
ระบมแค่นั้นเองอันนี้ก็รู้สึกว่า
โอเค
ผมคิดถูกแล้วที่มาแล้วก็อย่างที่ได้ความรู้จากคุณหมอเมื่อกี้ก็คือ
ที่มา ค่ะ
เราต้องมาดูแลตัวเองแล้วกลับมา
ถูกยังไงบ้าง
ดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีนิดนึงว่าเราใช้คุณบอกว่าใช้ร่างกายเปลืองมากใช้ร่างกายแบบ
ใช้ร่างกายเปลืองสุดๆโหดมาก
โหดมากเนี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมจะฝากทุกคนที่ว่า คือเราคิดว่าเราไม่เป็นไร
อืม
เราแข็งแรงผมว่าแข็งแรงผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ อืม
คิดว่าแต่จริงๆแล้ว ร่างกายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับด้วยร่างกายที่อายุมากขึ้นใช่ไหมครับกับนี้เราจะเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเราทำเหมือนเดิมเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมที่คุณหมอบอกแนะนำเมื่อกี้นี้
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ค่ะแนะนำน้องๆเลยก่อนจะเล่นกีฬาทำยังไงบ้าง
คืออย่าเอาเลียนแบบผมครับคือที่ผ่านมาเนี่ยตลอด36ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเตะบอลคือผม วอร์มน้อยมาก
อืม
คือจริงๆแล้วอะที่ถูกต้องคือคุณต้องยืดก่อนอย่างน้อยเลยนะครับ30นาทีหรือชั่วโมงหรือซ้ำนี้เป็นความรู้ที่ผมต้องทำจริงๆเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยจะเป็นเหมือนผมเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่ามันอาจจะไม่เห็นผล
ใช่ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
เด็กๆอ่ะ24 25ไม่เห็นผลหรอกแต่พอมันสะสมสะสมสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ใช่ กลายเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
การเจ็บอาจจะเล็กน้อยแต่ด้วยความที่ผมอายุมากขึ้น เล็กน้อยเนี่ยมันยังไม่เล็กน้อยสำหรับเราไงกลายเป็น
ใช่ต่อไปจะลำบากเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ยังเจ็บเหมือนเมื่อกี้นะครับ
อืม <laughs>
ที่แบบน้ำตาไหลมากเลย
จะต้องโดนรักษาในแบบเจ็บเนาะ
ใช่ครับก็ต้องยอม
หลังจากนี้ดูแลตัวเองให้ดี
ใช่ครับ
นะคะแล้ว เราเจอกันอีกคราวหน้าเนาะประมาณใช่ประมาณกลางเดือนหน้า
เดือนหน้าใช่ครับ เดี๋ยวจะ ใช่ครับ
นะคะก็เป็นร้อยละทีนี้
ยังไงต้องขอบแล้วต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับเพราะ
ยินดีมาก
ว่า จริงๆแล้วเนี่ย คือผมว่าทุกคนเนี่ยเหมือนที่เรารู้ตั้งแต่การไม่มีโรคแบบเป็นลาภประเสริฐจริงร่างกายจริงๆแล้วเหมือนที่หมอบอกอย่างคือร่างกายเราเนี่ย
อืม โอ้
ไม่ใครรู้ดีเท่าร่างกายตัวเราเองเพราะฉะนั้น่สิ่งแรกที่คุณทำได้คือคุณต้องดูแลตัวเองก่อน
ใช ถูกต้องเห็นด้วย
ดูความผิดปกติของร่างกายตัวเองว่าร่างกายตัวเองเป็นแบบไหนแล้ว
ใช่
ต่อให้หมอเก่งแค่ไหนหมอก็ไม่รู้หรอกว่า
ถูกต้อง
คุณเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ข้อมูลหมอที่ถูกต้องคือ
ใช่เจ็บตรงไหน
อาการเป็นแบบนี้เจ็บแบบนี้อาการแบบนี้แล้วหมอจะรักษาได้ถูกวิธี
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมถึงเจอหมอดีด้วย
ใช่
คนไข้ก็ปฏิบัติตัวดีด้วยใช่ครับ
โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากการบำบัดรักษาที่นี่พอใจระดับไหน
โหใจหนักมากเลยครับ
คือ 1 ถึง 10ระดับไหน
มาก ผมให้10เลยเลิกมีคนอื่นผมให้11เลย
โอ้ ถ้างั้นเราบวกถึงเด็กไปสิบเนาะ
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าคือจริงๆถ้าเกิดเราเจอที่ดีอ่ะเราก็สามารถที่จะบอกต่อคนอื่นได้ว่าเพราะว่าผมเชื่อว่ามีคนที่เจ็บกว่านี้อีกเยอะมาก
ค่ะ ใช่ก็ฝากบอกต่อน้องๆเนาะที่เป็นนักกีฬา
ได้ครับได้ครับผมที่บอกตรงๆเลยว่าให้ไม่เจ็บเหมือนผม
ถึงเป็น โอเคค่ะ
แล้วขอให้เจ็บผม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้หายไวๆสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณหมอนะครับขอบคุณมากครับ